อันนี้เป็นวิธีการแล้วนะคะ การสร้าง Facebook Ad นะคะ ให้ได้กลุ่มเป้าหมายที่มีคุณภาพ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกัน อันที่ 1 กำหนดวัตถุประสงค์นะ ข้อที่ 2 กำหนดแคมเปญและชุดโฆษณา อันดับที่ 3 ค่ะกำหนดกลุ่มเป้าหมาย อันดับที่ 4 ระบุตำแหน่งการจัดวาง อันดับที่ 5 กำหนดงบประมาณและเวลานะคะ อันดับที่ 6 กำหนดรูปแบบโฆษณา และลำดับที่ 7 นะคะ เชื่อมต่อกับเพจและอื่นๆ 7 อันนี้นะคะ เป็น key หลักเลย แล้วก็เป็น secret ของแต่ละคนนั่นก็คือเรื่องข้อ 3 นั่นเอง การกำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใครอ่ะ มันจะทำให้คุณประหยัดงบประมาณได้มากมายเลยนะคะ